สวัสดีพี่น้องป้องปกพี่น้องป้องปายนะคะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาหอดแล้วนะคะวันนี้ ตอนนี้ ทีมงานของเราหลายๆคนนะคะกำลังจะแต่งหน้ากันค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ใครคะ
อันนี้ใครเอ่ย
พี่น้ำอ้อยค่ะ กำลังเฮ็ดผม
หน้าแล้วทีนี้จะทาปากนะคะ สวย
น้ำตาเมียไง
สวยมาก อันนี้ของฉัน
ทางนี้ค่ะ
ผู้ใดคะแม่
นี่แม่เย็นค่ะ
เสร็จแล้วนะ
ก็บอกไปโบเบลยัง
พี่น้องแต่งหน้า
ของเรา ของของแท้เลยในตำนาน พี่พรค่ะวันนี้กำลังรอแต่งหน้านะคะ
มันยังคือต่อตรงหัวคุณนะ
เป็นสวยสวย
เบิ่งกับเบิ่งโคตรอย่างว่า
กินข้าวก่อน
เอามันแบบนี้อีหลีตรงหัวห่วงไหนอย่างซีน่ะ
ไล่ไม่ถือบอกนี่บอกเนี่ย
เอารอแต่งหน้าอยู่นะคะ
นายจอมเข่าเลยเว้ย บทตัด
สาวจันซีอมยิ้มหัวในใจสวยซื่น
วันนี้เราเจอทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
แต่งหน้า
รวมตัวกันทุกคนเลยค่ะ
อุ้ยหนาลูกกับหนาแม่แม่ หนาลูกก็ไปก็แม่แล้ว
ไม่อยากไปเสียงมาใส่สีอมยิ้ม
น่ารักคนละแบบค่ะพี่น้องคนละแบบ น้องเล่นน่ารัก
เนี่ยก็
มึงลาม
เดี๋ยวพบกันมือแรกนะคะเด้อ มือแรกกับแม่พ่อนกับสีมียังมาเซอร์ไพรส์เนี่ยติดตามนะคะใครที่ดูแล้วก็รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ ตอนแรกเก่งๆเนี่ยบ่กล้า
เอาดาว
ใกล้
ดาวในตำนานกับมี่บันเนี่ย
แต่ตอนนี้คือแบบว่าหายห่วงแล้วคือแม่เราแลนเขาหาลูกเองเราแม่ลูกแลนเขาหาแม่ดิ
อันนี้รายการสดๆทางเพจเสียงอีสานยังมาถือว่าคุณคนนั้นละธรรมดา
นี่
เจ้าของผลงานเพลงเลยค่ะ
ผลงานเพลง
ข้อมูลมากไม่อยาก
ว้าว
แม่แสงอรุณวันนี้ค่ะ
รถที่จ้าผลงานของแม่อีเด้
รถเต้นโซโล่
กันกันติดตามกันพี่น้องวันนี้เราเจอทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาร่วมตัวกันเบิร์ดว่าจะเป็นตลกคนเก่าคนใหม่แล้วก็ศิลปินของเราก็เหมือนกันค่ะ
ดีใจจ้ามือนี้ไอ้แม่พรมาซอยงานแม่นกนะจ้ามา มาขึ้นไปที่น้ำกันแบบติดตามแม่แล้วตลอดจ้ะชอบที่แม่แล้วแบบว่าร้องเพลงแล้วแบบ มีแบบมีท่าประจำตัว
เป็นยังสีตา
ท่าอย่างคะแม่ท่าอย่างคะท่าจังไดคะท่าประจำตัว ต้องต้องมีเสียงเว่านำด้วยค่ะ
นะ
ต้องมีเสียงเว่านำด้วยค่ะ
ไม่ใช่ว่านะว่า
ใช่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 
ชอบจ้ะ
แฟนคลับแฟนคลับตัวจริงขอบคุณค่ะ
สวยใส่เสียหาเด้อแฟนคลับแฟนคลับมา
นี่ นี่ก็มาด้วยค่ะ
บ้านเราขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พรด้วยนะคะ มากหลายตะกี้ค่ะปานนังที่ว่าฟังเอ่อปานนังเคยร้องเพลงพี่พรเพลงนั้นไหม อ่าพื้นดีปิยพรขอวอนจากการแฟนจ้าโปรดจงแต่หนูไม่รู้ว่าพ่อสอใด เพราะตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เลย
ใช่พศสาม ก่อนลำก่อนนั้น สามหก
มันบอก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าแต่ก่อนนี่นักร้องจะหน่อยมันบอแล้วแล้วส่วนมากเสียเพลงหัวมวนใส่แคนมาร้องแล้วหนูเป็นคนร้องเพลงพี่พรแต่แต่ตอนนั้นคือหนูไม่รู้ว่า พี่พรเป็นใคร
อืม
หนูรู้แต่ว่าหนูมีตลับเทป สมัยเพราะว่าแม่รู้ว่าจะนั่งแบบ
แต่ก่อนมันเป็นเทปคาสเซ็ตพี่น้องเนาะ
จ้าแม่นค่ะ
ลี่ลี่จนว่าเทปห่างลี่ลี่ฟังแม่ลี่ฟังซะส่วนพี่พรสิสิแกะเพลงของผู้ใดก็ตามของของแม่พิมพ์ใจจังซี่
อืม
คือส่วนมากสิเอาเอาเอานำลำเพลินมาเป็นเอกลักษณ์ มีลูกคอนะ
อ๋อ อืม
สิเลียนแบบเรา
จ้า
ลี่ฟังจนเทปห่าง สมัยตะกี้เนาะลี่ไปลี่มาสมัยบ่บ่คือซุมื้อนี้
จ้า รีจนย่านแล้วตอนนั้นกลัวหนูสิร้องได้แต่ว่าหนูร้องคือหนูหนูเป็นเด็กน้อยแล้วหนูเกินบ่ได้แม่พี่พรหนูเกินบ่ได้แบบ
ลี่จนย้าน
พยายามฟังพี่พรฟังพี่พรโอ้ยยังไงสิเกินคือเพิ่นได้บัดนี้ลูกคอเราบ่มีเป็นคนที่บ่มีลูกคอ แต่ว่าอาศัยว่าอยู่กับฟังเพลง แต่หนูมักเด้หนูมักแฮง หนูมักร้องแบบพี่พรไปร้องหน้าเวทีแต่ก่อนนี่มันมีแค่มีแค่ไม่กี่คนมีแค่ฮันนี่ แม่ซิริพรแล้วก็แม่จินตลาแล้วก็ จะมีพี่พรพี่แหม่มมยุรสอย่างเงี้ยแม่จ้ะรุ่นรุ่นรุ่นนั่นแล้วก็พวกหนูยังเด็กน้อยอยู่
เดี๋ยวมันนั่งนี่มันดีเลย
ก็ถือว่าเป็นไอดอลของ
อันนี้บอดี้ อันนี้บอดี้พ่อยุเจ๊บัว
ของรุ่น ต้องร้องจังซี่ไหมอ่ะ
อันนี้บอล้ำกูล้ำเป็นนาดอนงน่ะนะ
หนูบ่กล้าร้องถ้าถ้าสมมุติว่าหนูบ่กล้าร้องคือจังหนู
เอาบ่ นี่บอนาดอนงคงงามมูเนี่ยยามปูจะแก้ข้าวน่ะนะ
หนูบ่กล้าร้องหนูร้องบ่ได้หนู หนูเก่ง หนูเก่งหนูร้องบ่ได้หนูว่าหนูร้องบ่ได้ดีคือเพิ่น
วงไหนเปีย
แต่เพลงเดี๋ยวนี้หนูมักแฟนเก่าสลัก
เอาคือว่านาดอนงคงงามมูเนี่ยยามปูจะแก้ข้าว
แม่น เสียงเสียงเราแต่ละคนมันก็เป็นเอกลักษณ์เนาะ
แม่นจ้ะโทนเสียง
ผู้ใดลำขึ้นก็รู้จักว่าเสียงผู้นั้นเลยแหม
นาดอนง
คือเสียงเราคุมื้อนี้มันบ่มันบ่ได้แบบว่าต้องมาเลียนเสียงจังมันไปเลย
แม่นกเราบอกว่าหนูหาเสียงตัวเองให้เจอหนูไม่ต้องไปเอาเหมือนใครเพราะว่าความสามารถเรามันไม่
สองแขนแล้ว
ใช่ๆหมายหมายถึงว่าเอ่อเราเราบ่ได้ไปสนใจดอกว่าเราต้องร้องม่วนขอแต่ว่าให้เสียงเราออกมา
จ้ะ
ใช่ๆค่ะคนสิรู้เลยว่าโอ้ลำขึ้นโอ้เสียงผู้นั้นผู้นี้เลยจั่งซี้แหม
ค่ะแต่แต่เด็กน้อยรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มักมักเล่นเสียง จะหาตัวเองไม่เจอ
ใช่ๆ
แม่นค่ะพี่พรพี่พรในในฐานะแบบรุ่นพี่เนาะก็ต้องบอกรุ่นน้องว่าต้องหาเสียงตัวเองให้ให้พอบอกค่ะแม่
ลำขึ้นมาลำไปโลด
แม่นค่ะ
คือคือคนสิมักเองดอก
แม่นค่ะ
เจ้าสิมักเองดอกว่าโอ้ผู้นี้เสียงเลามีเอกลักษณ์เนาะจั่งซี้แหม
แม่นค่ะ
คือคันเราไปเลียนเสียงผู้อื่นคันเราลองเราร้องหลายหลายเสียงบัดนี้ลองลองเราร้องเสียงผู้นั้นผู้นี้เสียงเราสิบ่บ่บ่อันนี้เลยเสียงผู้นั้นก็ร้องไปคือผู้นั้นจั่งซี้เสียงผู้นี้ก็ไปคือผู้นี้จั่งซี้แหมเสียงเจ้าของจักอยู่ไส
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ แม่นจ้ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราเสียงของตัวเองนี่แหละนำไปโลด
แม่นจ้ะ
ม่วนว่าแต่ว่าพี่พรเป็นคนที่นิสัยยามร้องหน้าเวทีพี่พรม่วนอย่างเดียวบ่ได้เกี่ยวว่าต้องไปแอ๊บเจ้าของเสียงดีแหม
แม่นหนูไปฟังพี่พรหรอกโอ้แบบ
เต้นเป็นผีบ้าผีบอไปทั่วทีปทั่วแดนเลยแหม
นั่นคือตัวของตัวเอง คนกับมวลกับน้ำได้เห็น
เฮ็ดจังไดก็ได้เฮ็ดเฮ็ดมันคนมวนน่ะเฮ็ดแต่มันหาเรื่องจังไดก็ได้
แม่แต่งแล้วเราไป
พี่น้องอันนี้คือเราเปลี่ยนบรรยากาศเลยนะคะ
นี่พี่แซงกับรุ่นบุญลูกค่ะจ้า ค่ะ ร่ำคู่กันกับปานดำเลย ฝากแฟนเพจของพี่พรน้ำเนเด้อฝากซอยสนับสนุนแน่อย่าลืมมื้อนี้เขามาซื้อบัตรกันหลายๆค่ะมาให้กำลังใจมื้อนี้แบบเป็นการเซอร์ไพรส์แง่ที่แบบเอื่อยมากสิแบบ ก็แบบแฟนเพลงก็ตามที่มาเยอะแยะเพื่อแบบว่าเป็นกำลังใจให้
บ่ได้ถึงอย่างเดียวได้หน่อย
ขอบคุณพี่พรมากๆนะคะ ขอบคุณที่มา
เขาเป็นข้อความเป็นว่ามืดแตกออกแตกออกเออ
อาจสิส่วนสามส่วนสามได้จักหน่อยเด้อ
พี่โยโกะนะคะ
อยากมีปีกผู้พินเหมือนดังอีหก
ใส่อย่าง
มาแนบสมในอกมาจุกน้องที
ไล่ให้เบิ่งแล้วให้แค่บัดนี้พี่น้องทางเพจ
หมอลำคนนั้นชื่อพรแต่พี่เลยดี ให้ช่วยมาจกน้องทีเอาแม่ของโบราณบ่ได้
พี่น้องเชื่อว่าวันแรกนี่พี่น้องฮาแน่นอนค่ะ
แต่ก่อนขึ้นน้ำบ่ก่อนขึ้นน้ำบ่ พวกเจ้านี่
มีเสื้อผ้าอีกเด้เดี๋ยวเดี๋ยวมาได้รับสายของซอมีเสื้อผ้าอีกดอกไม้พรมีเสื้อผ้าอีก
เอาโลกกับพ่อน
ได้คันพี่น้องเพื่อนครับต้องขอบคุณที่หาเดี๋ยววันนี้ครับตรงนี้ปล่อยมือเจ้าบ่ได้เบิ่งไผจะคน ผมสุคนสุญญา เออตะวนต้องมาข่อยพี่น้อง
พี่แจ็คกี้นะคะ
แย่หาสองสองเจ้า
ผม
ไปเศร้าสองพี่น้อง
น่ะ สวัสดีค่ะ นี่มาอะไร
ใครออกมาถ้าเขาเขาไปซื้อ แม่แล้วแต่งแม่แล้วแต่งหนาครับเอาเห็นแล้วเด้อยืนยันเด้อใช่ใช่ใช่แม่รักหนูนะ โอ้ย
นี่นะคะภายในห้องทำงาน นะคะ
นั่งเป็นเรื่องนี้นะมันไปต้องตัด
เสียงอีสานนะคะอลังการแห้งค่ะพี่น้องเมืองเลยค่ะ เสื้อผ้าเครื่องขนนะคะ สวยไหมคะหน้า สวยไหม
สวยมาก
สวยมากเลยเนาะตื่นเต้นเลยนะคะ อยากใส่ไหม การ ทำผมนะคะ
อย่าเกี่ยงคนภาษาคุณหอนไม่ได้กับปากคุณหอนเดียวเลย จากใจ จากใจ ใครที่ผู้สาวคือนาง ไปรวมกันเลย
ทำผมแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือตอนนี้นะคะกำลังทำผมนะคะพี่น้องก็รู้ว่า แม่สีเฮ็ดผมทรงใดนะคะ แล้วก็สิขึ้นใช้สุดใดนะคะ
กับเบิดไปเรื่อยๆเนี่ย
เรือเรืออันเดียวนั่นแหละ
งามแล้วงามแล้ว
อันนี้กระโปรงกระโปรงชิ้นที่หนึ่งกระโปรงชิ้นที่สองอันนี้
ช่วยช่วย อ่อนหวานหนึ่งกลุ่มนะ สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็ทำทรงนี้นอนนะคะ ขอบคุณช่างผมช่างหน้านะคะ หวานจ้วย
ไปแล้วครับ
ประกล้าเฮ็ดชุดเหล้าแบบว่าเฮาใส่เท่าที่เฮาใส่
เอาได้อยู่ได้หลังสมัยก็ใส่รถ
ทำนี่ทำนี่ล่ะมันงามมันกับ
แต่เอาเอาเกือบมาใส่ดูหรูเอาเกือบมาใส่แม่
แมนแมนเอาสีแดงติดไว้ข้างในให้มันกลมกลืนกัน
โทษนะคะลูกโทษนะคะ
โอ้ยคนอยากซอย หน้าทำอะไรให้แม่
โอ้ยเขาใส่รองเท้าให้แม่
เออเขาอยากทำ
เทคแค่ดีดีตัว
เอาให้เขาทำค่ะอ่ะ
อยู่อยู่หลังเวทีกันยังสี่ล่ะ
เอาไปแก้ว่าเสียผมให้นะ
กระจุงแขนเขาขึ้นเวทีคุณนี่
ใส่ได้ไหม
ได้ไหมคะลูก
ได้อ่ะทำ อย่าหนีบหนังแม่นะคะ
ติดเข่งหนาครับดีๆเด้อ
ลุ้นน้ำหนองเดือนเนี่ยได้ยังคะเอ้ยเก่งจังเลย เอาจับเราไป
ชุดนี้แม่ก็ใส่บ่ได้
ล่องแล้วจ้ะล่องแล้วแต่ว่าอันอันน้องน้องที่เขาจะเอาเบิ่งแต่ว่าสีสีแดงมันเด่นกว่าใช่ใช่ใช่
ไม่ได้พอไหม
เดี๋ยวแม่หนู
ให้พูดเมา
ดูดูตรงอันนั้นให้แม่นั่นนั่นนั่นตรงนั้นให้แม่มันมันพับลูกมันพับมันพับ
หันมา
ใช่ใช่ใช่
สวยมาก
เรารักษาจุดดีเนาะดีชุดเรามีแต่ใหม่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะลูกเออนั่นแหละ
อย่างนี้ได้ไหม
ว่ามันได้แล้วยี่สิบกว่าปีสามสิบ
แงน
ข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ
ใส่ข้างหลังยัดข้างใน
ใช่ครับติดตรงเส้นลง
แล้วลองดูเออ
โอ้เสร็จแล้วเก่งจังเลย
เป็นเงียว
สวยอ่ะ
ผู้ใดไม่เหี่ยวใจของกู
เจ้าของเงียวใส่เจ้าของนั่นตัว
ปิดจังใดก็ลูกปิดปิดอันมองอันนี้ให้บ่ติ
เอามันก็ยามแต่
ก็ได้รีบเนาะเอาเข้าไปเขาก็เอาไปหอยไว้ใส่ตู้
ใส่ว่าใจว่า
ใช่พี่เหนื่อยแหมคนไข้ร้อย
อันนี้ตึงไปว่าแม่
ก็เลยกลับบ้านก่อนเลย
ดีเลยมันแต่ว่านมแม่มันอยู่ข้างล่างสินะมันมันเป็นห้องน้ำมันก็เลยมันเลยบ่ได้อันหักเนาะห้องคัก
อ๋อร้านจับคนอยู่ตรงนั้น
มันที่สุดใหม่
แม่ใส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 ่สร้อยไหม
มีนะน้อง
อ๋อ
ขอโทษค่ะลูกโอ้ยขอโทษค่ะเจ็บป่ะลูกแม่เหยียบเท้าหนู
นี่นะคะถ่ายเสร็จแล้วพี่น้อง แม่อ่อนนะคะ เตรียมพร้อมขึ้นเวทีแล้วค่ะ สวยมากเลย
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อนนะคะ
โอเคค่ะ อันนี้ใช่อัน
เดี๋ยวมาเฮ็ดเด้อไปบวงสรวง
อ่าแม่นางสิริพรไหมคะ
นั่นบอก
โอ้บ่บ่แต่สิคือไปทุกคนหนึ่งตัว
ยกเว้นยกเว้นคือตัวเอง
ใช่ใช่
โอเคค่ะ สวยมากเลยพี่ดองเบิ่งอ่ะหนูถอยให้เบิ่ง
เหมือนยีนกไหม ยีนกไหม
มันยังนกไหมสวัสดีนะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ชุดนะคะ ชุดของคุณแม่นกนะคะโอ้ยพี่น้อง
เหมือนแม่นกจริงๆ
สวัสดีค่ะแม่นกสวัสดีค่ะ เจ้าของผลงานเพลง
บ่าวไก่ตีสวัสดีค่ะแม่นก
เพลง
บ้าบังไฟบ้าบ้าไก่ตี
โอ้ยสวยมากเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะลูก
แม่นค่ะ พร้อมขึ้นเวทีแล้วนะคะเบิ่งอย่างอ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆหน้ายืนเนี่ยเอ้อหน้าถ่ายรูปกับแม่ไหมตอนนี้นะคะกำลังรอขึ้นเวทีแม่ตอนนี้ทำอะไรคะ
เดี๋ยวแม่มาขึ้นเวทีแล้วค่ะวันนี้รอ standby ค่ะ
วันนี้ได้รับเกียรติเนาะแม่เนาะลองโชว์กับแม่นกน้อยนะคะตื่นเต้นวะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นขนาดพี่น้องตื่นเต้นขนาดไม่ธรรมดาเลย
นี่ค่ะแม่นกนางยหันก็มารอ standby กันค่ะ
แต่ทำไม่ได้เพราะเหมือนผมขอบคุณชนะที่คุณจากสุพรรณบุรีใช่ซอเล็กงานสุพรรณภาคมาเสียงสามตลอด
ตอนนี้นะคะกำลังสิไป standby นะคะข้างเวทีนะคะ
อันนี้แค่เพจเธอนะเนี่ยเพจเขานั่นแหละซื้อบ้านผู้ชายจะรู้เท่าไหร่จะรู้อะไรจะรู้อะไรตอนนี้มันจะสูงขอบคุณมาดามเจเป็น
ตอนนี้นะคะ standby รอแล้วรอขึ้นเวทีแล้วค่ะสู้ๆขอกำลังใจให้ด้วยนะคะใส่ชุดในตำนานของแม่นกนะคะนี่ค่ะชุดบ่าใกล้ตีค่ะ
เนี่ยอันนี้อันนี้จะขอบคุณเพียงนั้นนะเอาไปฝากเอาไปเอาไป
เอาละพี่น้องเฮานะคะ เป็นอันว่าเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตอ่ากลุ่มปิดของทีมงานเสียงอีสานในคืนนี้นะคะแม่พรค่ะลงจากเวทีเรียบร้อยตอนนี้จะไม่เปลี่ยนชุดนะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์ทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะคะมื้อนี้ดีใจหลายหลากหลาย หลากหลายคนพี่น้องว่าสามารถที่สิเอ่ยซื้อมาเบิดเนาะแต่ว่าแม่พรก็เขียนซื้อใส่พวงมาลัยให้น้องๆเอื่อยๆลูกๆหลานๆเห็นอยู่นะคะว่าประมาณใดนะคะ ขอบคุณหลายๆกำลังใจนี่สำคัญที่สุดเทื่อหนาเทื่อรุ่นให้กำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องเฮาเด้อมื้อนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าขอบคุณที่ติดตามช่องพร ภิรดีลำเพลิน Official นะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ